ขอแบบเผาอาเฮียสักนิดนึงได้ปะ
อาเฮียเป็นคนที่ความจำก็ได้ประมาณหนึ่ง <laughs> เวลาเห็นคนเขินก็รู้สึกว่าเขาน่ารักดี
ตอนนี้แบบ เมลอยู่กับใครบางคนนะคะ อยู่กับเพื่อนรักของเมลเอง เมลเนี่ยจะมาดูดวงนะคะ เพื่อนของเมลนะคะ เราจะถามว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมา เป็นแบบภาวะผู้นำสูงไหม ถามเพื่อนดีกว่า เพื่อนตอบได้แค่ใช่หรือไม่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เสียงน่ารัก แนะนำตัวแบบว่าบอกชื่อเลย
ชื่อซีรีนค่ะ
ซีรีน เฮ้ย เอาเป็นว่าอาหารที่แบบ ชอบกินเลยแบบชอบกินอะไร
ไข่ปลาแซลมอนดีไหมคะ
ไข่ปลาแซลมอน ทุกคนคะไหนมีแซลมอนอยู่แถวนี้ไหมคะ นิสัยก็คือเป็นคนที่รักในความสำเร็จมาก เป็นแบบผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่มีความแบบว่าซีรีนเป็นหญิงแกร่งเหรอ
อยากรู้ก็ต้องไปรอดูตอนเดบิวต์นะคะ
อุ๊ย ซีรีนนี่เป็น character แบบไหนนะคะ ผีพายหรือเงือกหรือภูตครับ
เป็นเงือกค่ะ
ขอคำให้กับความเป็นเงือกในวันนี้หน่อย
สวยค่ะ
เฮ้ยไหนไหนซีรีนลองแบบเลียนเสียงพี่วินหน่อยดิเดี๋ยว
กอกี่แกงเยอะ
อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนชอบกินอะไร บอกเลยว่าเพื่อนเนี่ย ชอบนะคะแบบอะไรที่แบบว่ามันอุดมสมบูรณ์ อย่างเช่นคนข้างๆเป็นต้น อย่าง <laughs> ซีรีนไหนซีรีนอาหารที่ซีรีนชอบเนี่ยอาถามเลยชอบแอปเปิลไหม
ลองมาให้กินก่อนสิคะ
โอ๊ย
แล้วก็เวลาเห็นคนเขินก็รู้สึกว่าเขาน่ารักดีค่ะ
โอ๊ย อาเฮียมา หุยไหนๆอาเฮียก็โผล่มาแล้วแบบขอแบบเผาอาเฮียสักนิดนึงได้ปะ
อาเฮียเป็นคนที่ความจำก็ได้ประมาณหนึ่ง <laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นที่ประทับใจ
เรามาแอบแบบพูดถึงคนบางคนในรุ่นเราดีกว่าอะ
มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนทะลึ่งค่ะ เป็นคนทะลึ่งค่ะ
ถ้าสำหรับเมลนะ เมลก็รู้สึกว่า คำว่าทะลึ่งอะเป็นคำนิยามที่ถูกต้อง ไม่ใช่แมวแล้วมันกลายเป็นแมวได้ไงเนี่ย ไม่ใช่แมวฉันพี่เรากำลัง spoil เพื่อนของเมลอีกคนนึงไม่ใช่แมวทะลึ่งแบบไหนอะ
เขาชอบการทัชค่ะ
เขาเคยทัชซีรีนเหรอ
เอาเป็นว่ามีตรงไหนที่เขายังไม่เคยทัชดีกว่า มีตรงไหนที่เขายังไม่เคยทัชดีกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้แบบมิสซิกก็แบบมีการแบบไปเที่ยวเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยเขาก็แบบทัชเราสองคนตลอดเวลาที่ได้เจอกัน <laughs> อกอีแป้นจะแตก